สามคนนี้เคยเคยงอนกันไหม
หนูไม่เคยงอนแต่อันเนี้ยเขาจะเป็นวัยทองเขาก็จะมีงอนมั่งไอ้นี่เขาก็จะมีบ้างงอนกันคือวัยทอง
เราไม่ไปทองคนเดียว
เอ่อน่าจะเลยแล้วคุณแม่ช่วงวัยทองไอ้ช่วงวัยทองเก็บตัว
ไม่หรอกบางทีเรางอนเขาเขาไม่รู้ตัวหรอก
เออก็เป็นไปได้
บางทีไอ้นี่มันเสียงดังใส่เงี้ยเราก็แบบ
หน่อยหน่อย
ทำไมต้องดุกูด้วยวะอะไรเงี้ย
ไอ้นี่ไม่รู้ตัวอะไร
ไอ้นี่ไม่รู้แล้วก็
ไม่รู้หนูไม่รู้เรื่อง
ไม่รู้เรื่อง
แล้วก็ไปไปบ่นกับไอ้อ้วน
เออเจ๊นะให้เกียรติคนนะเจ๊ไม่เคยเสียงดังใส่ใครเลยนะฮาย บอกเจ๊
บอกไอ้ตั๊กมันเป็นของมันอย่างนั้น
คือธรรมดามันเป็นของมันอย่างนั้น
บอกเออ
สักพักอีกวันนึงเออเจ๊ก็ว่างั้นแหละมัน
เออมันก็เป็นอย่างนั้นแหละมันก็เป็นจริงๆด้วยบอกจังหวะเรากำลังแบบไว้ทองขึ้น
หนึ่งปีเต็มๆก็จะงอนนอยอยู่อย่างเงี้ยไอ้นี่ก็
แต่ละคนเนี่ยจะมีจุดจุดที่แบบว่าไปแตะไม่ค่อยได้
ฮ่า
หรือว่าจะเป็นเป็นหายหายเช่นคนนี้จะน้อย
อืม
เนี่ยเนี่ย
ใจง่ายต่อเสียง
เสียงแบบน้ำเสียงที่แบบแต่ไอ้นั่นเขาไม่รู้เรื่องนะ
น้ำเสียง
หนูไม่รู้เรื่องอะ
แต่ไอ้นี่ไอ้นี่มันก็เคยเสียงดังใส่แต่ว่าน้ำ
แต่จะเป็นสไตล์หนูมากกว่าที่เสียงดังอะ
อ่าวิ ใช่เป็นวิธีการที่แบบ
เราไม่คิดจะปรับปรุงตัวเลยเหรอ
ไม่อะไม่อะ
อ่ะแล้วจุดอ่อนของคุณคืออะไร
เป็นคนอยู่ในสังคมได้สบายๆคุณแม่รับได้หมด
เราขี้น้อยใจไหม
หนูเป็นคนไม่คิดน้อยใจเพราะหนูไปอาศัยด่าที่หลังเอา
ทำไมทุกคนจะต้องเอาคำว่าไวทองมาใส่ที่คนนี้แล้วมันมีความรู้สึกว่าทุกอย่างก็ไปโทษคำว่าไวทองของเขา
ก็มันจะเป็นอยู่แค่ช่วงเดียวก็ก่อนหน้านั้นก็ไม่ได้เป็นไงค่ะมันจะมันจะเป็นช่วงนั้น
มันเป็นช่วงวัยทองวัยทอง
หรือว่าเจ๊
จริง
ด้วย
ชินวะ
ๆไม่หรือไม่ก็หูกูดับหรอกูว่าหูกูดับหรอกูว่า